สวัสดีค่ะ มาริสาอานิต้านะคะ วันนี้นะคะสายอยู่ที่ The Clinic ค่ะสาเนี่ยมีปัญหาเรื่องรูปร่างค่ะ นี่ต้นขานั่นเองค่ะ ออกกำลังกายก็แล้วควบคุมอาหารก็แล้วเนี่ยแต่ส่วนเกินบางชิ้นของเราในร่างกายเนี่ยนะคะ เราก็ไม่สามารถจะกำจัดมันออกไปได้ค่ะ ที่ The Clinic เนี่ยนะคะ มีนวัตกรรมใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ นั่นก็คือ New VelaShape ทรี นั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะจะช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินของเราออกไปได้ค่ะ หลายคนจะแบบว่า เฮ้ยทำแล้วเจ็บอะดีทำฟอร์มมันไม่เจ็บหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วไม่นะคะ จะบอกว่ามาทำตัวนี้เนี่ยนะคะ ไม่เจ็บเลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากจะลดต้นขาเนี่ยนะคะ ก็เดินแวะเข้ามาเลยค่ะ เจอ The Clinic สาขานี้เนี่ยนะคะ ก็แวะเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ รับรองว่าลดแน่นอนค่ะ แนะนำนะคะ New VelaShape ทรี นะคะ